จะพาน้องคำฟ้ามาเก็บเขาเรียกอะไรลูก ฟักทอง มาเก็บฟักทองที่เขาให้เก็บเองนะคะ อันนี้ถ้าถามว่าสวนฟักทองเก็บเองอยู่ตรงไหน อันนี้คืออยู่ตรงข้างสระว่ายน้ำของเมืองอุนเตอร์ชไลส์ไฮม์นะคะ ซึ่งจะมีที่เดียว ส่วนสระว่ายน้ำ Schwimmbad in Unterschleißheim ก็จะเห็นนะคะ นี่ก็จะข้างหน้านี้ก็คือจะมีที่จอดรถนะคะ ข้างหน้าเลย เข้ามาที่จอดรถเราก็เดินมาตรงนี้ ก็จะมีสวนฟักทอง ว้าว เยอะมากเลย เยอะมากเลย Bryan Kamfa ว้าวว้าว Da Kindergarten auch อันนั้นก็คือเรือนอนุบาลอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ไม่ใช่ของน้องคำฟ้า ว้าว เยอะมาก Wir können auch andere Seite laufen. Wir waren letztes Mal นะ Papa hier spazieren gegangen. Wow. Schau mal, Brian. Wow, so viel hier. Schwer. Oh, wow. Da groß, ja.
Mommy.
Ja? Papa, <laughs> Papa von schwer. Aber Brian ไปทาง